คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาลานะครับ กับสูตรวิ่งบนสองนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสอง นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องจาก หกสิบเอ็ด งวดเป็น หกสิบสอง งวดครับ หกสิบสอง งวด มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวดเท่านั้นนะครับ แต่ล่าสุดเข้านะครับ ไม่ได้หลุด เดินกันยาวๆนะครับ ดูกันยาวๆไปนะครับ ดูสถิติกันยาวๆนะ เพื่อที่จะนำไปใช้ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันก่อนละกันนะครับ ผมขอย่นย่อให้เห็น ถึงเห็นตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม แล้วกันนะครับ ที่ออก หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ สอง ตัวแล้วออก แปดสี่ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสถิติมันจะยาวเกิน เพราะตั้งแต่ปี หกสอง นะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ หนึ่งคูณสอง ก็คือ สอง บวกด้วย ศูนย์คูณสาม บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย แปด บวกด้วย ศูนย์คูณสอง บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย สาม เข้าไปครับ บวกด้วย สี่ เข้าไป บวกด้วย เก้า สอง สิบแปด บวกด้วย แปด บวกด้วย แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย แปด ครับ บวกด้วย สี่ สาม สิบสอง บวกด้วย สอง บวกรวมกันครับ บวกก่อนนะ คูณเสร็จแล้วก็มาบวกรวมกันได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ผมนำค่าหลังมาบวกนะ แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด บวก ห้า เป็น แปดสิบหก ใส่ หก หก บวก หนึ่ง คงที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวก สาม คงที่เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ คูณ สาม ได้ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง คงที่ได้ สอง ได้ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับ สิบหก ธันวาคม สิบหก ธันวาคมครับ ออก สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม ครับ เลข ศูนย์ เข้ามาหลัก สิบ รางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับ สิบหก สิบหก ธันวาคม หกสาม คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า ครับ เรามาดูนะครับ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า ครับ เลข แปด ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนได้ เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้าเช่นกันครับ เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้านะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ครับ เรามาดู หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง เลขศูนย์กับเลขเจ็ดเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ ครับ เรามาดู ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ นะ เรามาดูนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่งสี่สองสามสี่ นะครับ เลขศูนย์กับเลขสามเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า ครับ เรามาดูนะ เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า ครับ เลขห้าเข้ามาหลักร้อยครับ เลขสามเข้ามา เอ่อ เข้ามาครบเลยครับ ห้าสามแปด ครับ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหกสาม หนึ่งมีนาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ครับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง เลขสองเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม ครับ ลองดู สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม นะครับ เลขเจ็ดครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ อันนี้หลุดที่มันหลุดไป หลุดครั้งที่หนึ่งนะครับ สิบหกเมษายนหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม ครับ เรามาดูนะครับ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสองเข้ามาครบเลยครับ สองเจ็ดสอง ครับ สองพฤษภาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ ครับ เรามาดู สองสามหกแปดเก้าศูนย์ นะ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ นะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด ครับ เรามาดู แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด เลขเก้า เลขเจ็ด เลขสอง เข้ามาครบเลยครับ สามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ เรามาดู เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ ครับ เรามาดู อ๋อ รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับ เพราะว่า หกสิบเอ็ด งวดหลุดสองงวดนะครับ ก็คือหลุด อันนี้หลุดครั้งที่สองนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ครับลำดู ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่เลขสองครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับลำดู เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามครับเรามาดูนะ สาม สี่ สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้แปด เก้า สอง หก เจ็ด แปด แปด เก้า สอง หก เจ็ด แปดครับ แปด เก้า สอง หก เจ็ด แปดเลข เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามครับเรามาดู สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ครับเรามาดู เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้าครับเรามาดู ห้า ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์นะครับ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สิบหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สองตัวล่างออกเก้า ห้า เก้า ห้า นะครับรับดูนะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ตัวล่างเก้า ห้าครับ คำนวณในส่วนของ เอ่อในส่วนของวิ่งเลขวิ่งวิ่งบนออกมาครับได้เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับเรามาดูนะ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้าใช่ไหมเรามาดูนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า เจ็ดครับ ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่งใช่ป่ะเรามาดูทีละตัวนะ เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่ง เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เข้ามา หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาหัวท้ายเลยเห็นไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า เจ็ด นะครับ คำนวณในส่วนของหลักร้อยบนได้ สอง สาม หก สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ครับเรามาดูนะ สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งธันวาหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ครับศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสองครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ก็คือศูนย์บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่งเข้าไปครับ บวกด้วยแปดครับ บวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยแปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยสี่อีกครั้งครับ บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่สิบเอ็ดเท่ากันไหมสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสี่สิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ครั้งสุดท้ายได้สอง ได้หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองครับ เรามาดูกันต่อสิบหกธันวาคมครับ
หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ คำนวณได้หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองครับ เรามาดูนะ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาสิบหกธันวาคมหกสี่ครับ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสาม หกคูณสองเท่ากับสิบสองก็คือสองบวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เอ่อ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยแปด บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยเก้า บวกด้วยสี่ สอง แปด บวกด้วยแปด บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยห้า บวกด้วยสอง สาม หก บวกด้วยหก บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยห้าสิบสามไหมคำนวณทวนผมไปด้วยนะครับห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกห้าคงที่เป็นห้าสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด
เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด อ่ะ นะครับ ได้แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด แปดเก้า สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด แปดเก้าสองหกเจ็ดแปดนะครับ เรามาดูนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ ออกแปดเก้า แปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก นะครับ เลขหกกับเลขแปดครับ เขาวิ่งเข้ามาสองตัวบนเลยนะครับ ต่อมา สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ แปดคูณสองเท่ากับสิบหก บวกด้วยหก บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสาม บวกด้วยห้า สอง สิบ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยเก้า บวกด้วยห้า สอง สิบ ก็คือบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ สาม สิบสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ดครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลขเลย ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ สามสิบเก้า เท่ากันไหม อ่ะ กดเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ ไม่ใช่ดูผมอย่างเดียวนะ สามสิบเก้า บวกห้า สามสิบเก้า บวกห้า เป็นสี่สิบสี่ ใส่สี่ สี่ บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้า บวกสาม คงที่เป็นแปด แปด คูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกได้สี่ สี่ บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้า บวกหนึ่งคงที่เป็นหก อ่ะ ได้เด่นบนครับ สี่ห้าแปด สี่ห้าหก นะครับ ตัวเลขสามก็ตัดออกนะ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งบนครับ วิ่งบนสอง โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก มิถุนายน หกสอง กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าทั้งหมดมาทั้งหมด หกสิบสอง งวดติดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวดเท่านั้นเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดเข้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสุดหวย โชคสิทธิมาลานครับ สวัสดีครับ